ฮัลโหล สวัสดีครับทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง mistfox นะครับผม วันนี้เราจะพาทุกๆคนนะครับไปเล่นเกมผีในเกม Roblox นะครับผม กับในด่าน The Asylum นะครับ บอกเลยว่าสยองขวัญแน่นอนฮะทั้งบรรยากาศแล้วก็มีฉากต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราเล่นไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ขอฝาก ทุกๆคนนะครับ กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมอยากดูต่อนะฮะ ก็กด subscribe และกดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับ ผมจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะฮะ โอเค ไปกันเลยครับ โอ้ให้เปิดเสียงดังๆด้วยนะสุดยอด
ตายตายให้หมด ตายให้หมด
มาเปิดเสียงให้มันหน่อย
ผมบอกเลยไงพี่อย่าลืมเปิดไฟฉายด้วยพี่ว่าไฟฉายมันกระจอกมาก ผมจะพาพี่เดิน
ไม่นะ
ผมเปิดเสียงดังใส่หูฟังเนี่ย อุ้ยตู้พอตู้พัง พี่ฟก
โอ้โหจำ jumpscare ด้วยโลโก้
ก็ผมบอกไงมันมี jumpscare
jumpscare ด้วยโลโก้
นี่ฟอกรอผมด้วยรอผมด้วย มันเพิ่งขึ้นโลโก้
The Asylum พี่ยังโหลดอยู่เลยเนี่ย
อะไร
อ่า โอ้ มี warning ด้วย
รอผมด้วยรอผมด้วยยังเข้าที่เดอะอะไรดีเซนนะอะไรไม่รู้นะ ยังที่คำเตือนอยู่เลย
มีอยู่ที่คำเตือน พี่อยู่ที่คำเตือนเนี่ย รุ่นใส่ headphone นะใส่หูฟัง โอ้โห
ก็ใส่อยู่นี่ไง โอ้โห พูดนั่นแหละเออไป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 ชิว
เฮ้ย อ้าวอยู่ดีก็วับ
ๆอะไร
วับมาที่ ลิฟต์เฉยเลย
เจ๊พี่รอผมด้วยผมน้ำ แม่ย้อยตกใจหมดอีดอก
คุณกำลัง เอ่อ explore คุณกำลังสำรวจนะฮะ อะไรเนี่ย ไอ เก้า ไอ โอ Asylum
มา อ่านนี่อ่าน คนหายประกาศคนหาย
โอ้โห missing มีคนหายฮะ ชื่อโจนาครับผม เอ่อโจนาเป็นเป็นคนอังกฤษนะฮะ
รอหน้าคนหายออกก่อน
เป็นคน ยู เค ครับผม แล้วก็ เอ่อ อพยพมาตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ
มาพี่ตามผมมาตามผมมา
เอ่อ อยู่ใน
ตามผมมา
อยู่ในอะไรนะอยู่ในห้อง
ตามมาตามมา
อยู่ในห้องที่สิบสามเหรอ โอ้เห็น เห็นครั้ง เห็นครั้ง เห็น <coughs> เห็นครั้งสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหก ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ฮะ แล้วก็ไปที่ห้องน้ำ เอาหายไปแล้ว อ้าว แล้วก็ไปที่ห้องน้ำ หลังจากนั้นก็ไม่ ไม่มีใครเห็นเธออีกเลยครับผม นะฮะ แล้วทำไมต้องไปที่ห้องแล้วต้องไปหาในห้องน้ำ
โดน
อ้าว
พี่ฟอกเสียงมันหลอนๆนะพี่ผมบอกแล้วพี่มันมันเอาออกไม่ได้อ่ะมันเอาออก
เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องรอมันหาย อ่ะ โอเค มันหายไปแล้ว
โอเคพี่ฟอกตามผมมาตามผมมา รอให้มันขึ้นว่ามัน
ไฟฉาย ไฟฉายตากบจัดๆ
ผมก็บอกอยู่ว่าฉายมันเป็นของถูก แม่งจะตกใจหมด
มันนะมันมืดมาก เราต้องหา เราต้องหาสวิตช์ไฟ
เปิดประตูสิ เปิด
ต้องหาสวิตช์ไฟ
เข้าไป เข้าไป
สีแดงไม่ไม่ไม่แล้วเห็นอันนี้มันมีมันมีประตูก่อนหน้านี้ด้วยนี่
ไม่พี่ประตูพวกนั้นมันเปิดไม่ได้
เอ๊ะพี่ไปไหน เอาเหรอ
เปิดได้เปิดเปิดได้บานเดียว
นี่ไงวันนี้เหรอ
เปิด เข้าไป
ฮึดชึดฮึดฮึดชึดฮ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 ึด
เข้าไปยิง แดงแดงไฟพี่
ฮึดฮึด
โอ้โห เปิดก็ได้
เอา เอา เปิดแล้วเหรอ
มา เปิดแล้ว เพิ่มบนหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยมืดตึ๊ดเอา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 น้องหายไปไหน
พี่ฟอกตรงไหน
<laughs> พี่ก็หาย
แค่พี่หาประตูที่มันเปิดได้อ่ะอะ
เฮ้ยเสียงอะไรเอา
เข้าไป
ทำไมไล่พี่อย่างนี้เนี่ย
เข้าไป
ฮัลโหลเนี่ยมีมีมีหลอดไฟสวิตช์ไฟอยู่ไหน เฮ้ย
ผมบอกพี่แล้ว พี่ฟอก
เฮ้ย ให้ปิดไฟ
ผมบอก
ให้ปิดไฟ เอา
ไปฉายปิด
ฮะ
ไปฉายปิดไปฉายดับผมบอกแล้วไปฉายมันราคาถูกขึ้นบันไดไป
ไม่ใช่ดิ อย่ามาไล่พี่ เพราะว่า พี่
พี่มันมืดจังวะ
มันเปิดไฟตรงนี้ยังไงนี่
พี่กลัวผี อะไรวะนั่นน่ะ อ๋อมีมือด้วยมีรอยเลือดด้วย
เฮ้ยนี่ไม่มีมีสวิตช์อยู่ในห้องใช่อุ้ย เห็นมือแดงๆ
ใช่ เปิดสิเปิด
โอเค เปิดไฟเรียบร้อยแล้วแล้วสีแดงกันนั่น
มันเปิดไม่ได้เออเปิดแล้วเปิดแล้วมันเปิดเอง
โอ้ยมีรอยนิ้วมืออันเบลเลอร์เลย
พี่มือยักษ์เปล่า
รอยมือ เอเลนมันแถวนี้เหรอเอเลน
เสียง คิดมากไปเปล่า
นี้มีอะไร
นี่เหรอ
โอเค
หา
นี่อะไรนี้
พี่ฟอกผมตกใจรูปภาพเมื่อกี้ว่ะพี่มันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> เอ้ยทางลงอยู่ไหนวะ
อะ แถวนี้แถวนี้พี่ลงไปลงไป
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
หาไปต่อ
โอ้ขนาดมีหลอดอุ๊ย ไปปิดไฟอีกเนี่ย
ก็ไปจ่ายพี่ดับเว้ย
มันดับเองเหรอ
มันดับเองพี่ บอกว่าเป็นขายราคาถูกไม่เชื่อผม
ไฟฉายมันห่วยมากเลยใช่ใช่ทางนี้เหรอ
ผมไม่รู้อ่ะ ผมเดินไปเรื่อยๆอ่ะพี่พ่อเชื่อผมหน่อย
เปิดไม่ได้
ไม่ใช่ปะ
ไม่ใช่ทางนี้
ไปทางอื่น พี่เสียงมันเหมือนผีตามหลังไงไม่รู้ว่ะมัน
มันเป็นเสียงรถเสียงเท้าเดินเตาะแตะเตาะแตะ เปิดได้ไหม อุ้ย
อู้แม่ยอก็ตกใจหมดไปไปไป
แง้มแง้มห้องน้ำเหรอห้องน้ำเลขที่สิบสามป่ะเนี่ย
โอ้โอ้ไฟไฟไฟเปิดเปิด
มีบางอย่างเปิด something open something open หรอ
ปั๊บปั๊บ
อันนี้มันลิฟต์นี่หว่า
อ่ะ รีบที่บอกพี่ไปเดินไปทางเดิมไปหาประตูที่มันเปิดอ่ะ ข้างบนปะข้างบนปะพี่ฟอก
น่าจะไอประตูที่เราเปิดไม่ได้หรือเปล่า
ประตูไหนดูนเขาคลายสุดแล้วเหรอ
ประตูด้านในสุดเลยอ่ะที่เราเปิดไม่ได้เมื่อกี้
ฮ่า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 หนูตกใจตกใจพ่อ
ฮะ ฮะ อ่ะ นี่นี่นี่ประตูนี้ ใช่ด้วยฮัลโหลสวัสดีอ้าว
ไปพี่
ฮัลโหลเอ้ย ไฟฉาย
ตกใจ
ไฟฉายดีๆหน่อยไฟฉาย
ตกใจตกใจ มีฟอก
โอ้
มีฟอกเตรียมตัว
ย อยากกลับบ้านผีสิงไม่ ไม่ ทึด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 
ไม่มีอะไร
เฮ้ยเจ้า นี่ห้องอะไร
อ่าไม่มี
มีเลขห้องไหม
ไม่มีไม่มี พี่ฟอกเมื่อกี้ผมตกใจพ่อตัวเองอ่ะเมื่อกี้ได้ว่าไง
ฮัลโหล ใครทำอะไร ใครทำอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้ใครทำอะไร เมื่อกี้ใครทำอะไร เสียงแม่งกวนตีนมากเลย
มาพี่
อะไรวะเนี่ย
ในเมื่อบักใหญ่พี่
ผมมีมือ มือโคตรใหญ่เลยเปิดสวิตช์ไฟมีไหม
มันไม่มี
ไม่เราเดินไปไหนวะเนี่ยประตูอยู่ตรงนู้นตรงนี้คืออะไร
พี่ฟอกมาเปิดเปิดประตูเปิดประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ก่อนมันคืออะไรก็ไม่รู้
ไหนเปิดประตูพี่
ทำไมต้องให้พี่เปิดด้วยเออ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 มันเปิดเองว่ะ น้องกดเปิดใช่ไหม
มีอะไรไหมพี่มีอะไรไหม
ห้องน้ำอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ผมบอก <laughs> โดนแดก <laughs> ผมบอกผมบอกเลย
ตัวอะไรไม่รู้นะมันน่าอยู่ที่นี่เลย เห็นเป็นสาม เห็นเป็นสามตามันไปแล้วใช่ไหม มันไปแล้วใช่ไหมโอเคเปิดประตู มันคงไม่มา รอบสองเฮ้ย อ้าว ห้องนี้เปิดเฉยเลย เข้าไปเลยหนุ่ม อ่ะเข้าไปก่อนก็ได้ โอ้โหท่ออย่างใหญ่ น้องตามมาอยู่ใช่ไหม ตามมา <laughs> ทางไหนขวาร้ายซ้ายดีไปขวา มีรูด้วย กระโดด กระโดดไม่ได้ ไปเลย เฮ้ยเจอโต๊ะ มายัง ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มอง มองอะไรอยู่ ไม่มีอะไร
พี่ฟอกเมื่อกี้ไมค์ผมดับอีกแล้ว
อ๋อ
เมื่อกี้เลยเอาเข้าใหม่
เฮ้ยเสียงเฮ้ย
ปาเดินไปพี่ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวิ่งมาเฮ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้น้องเห็นอะไรป่ะ
รัก ไม่เห็นพี่เห็นไฟดับตอนไฟเตะ
มันเป็นเสียงวิ่งตามหลังมา ตกใจมาก
ไม่ใช่อย่างวิ่งหรอกพี่วิ่งมาปิดไฟ
อ๋อวิ่งมาปิดไฟเปิดเลย มืดตึ๊ดเลยจ้าโอเค
มีอะไรไหม
ใต้บันไดไม่มีอะไรโอเค
ที่ข้างบนพี่
ฮัลโหล
พี่ พี่ทำให้ผมตกใจมาตกสามรอบเลยพี่ที่ฟังตกใจมากกว่านะผมว่า
<laughs> ตกใจพี่ว่าเอ้ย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 ไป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 น้องไปไปไป
โอ้โหพี่ผมไม่ไปหรอกโหพี่ตาแดงๆตาแดงๆ
ฮัลโหล เรามาอย่างสันติ
เฮ ลโหล
เรามาอย่างสันติ
ไม่ปกติ
ปิดไฟปิดไฟสู้เลยปิดไฟสู้ ถอยหลังถอยหลังอ้าว ถอยหลังถอยหลัง
โคตรแดงเลย หายไปแล้วพี่หายไปแล้ว
เห็นป่ะไม่มีอะไรอ้าว
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
อ้าวหายไปแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
อ้าวกลายเป็น
หายไป
กลายเป็นสี
เลือด มันคือเลือด
กลายเป็นสี <laughs> เออ
อ้าแม่ แง่ผม
เดี๋ยวนะ ทำไมน้ำแดงเดี๋ยว เออ เฮ้ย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 อุ้ยเสียงเสียงเสียงซ้ายก็มา
โอ้เสียแมลงวัน แมลงวันแมลงวัน
หรืออ๋อเสียงแมงวัน หรือว่าเราจะเดินขึ้นไปข้างบนดี
แมลงวันโอ้พี่ พี่ฟ็อกเอ้ยเขาเจอที่ห้องไหนนะห้องไหนนะ
เขาบอกว่าเออเขาอยู่ห้องหมายเลขสิบสามแต่นี้ห้องหมายเลขสิบอะ เปิดไม่ได้ด้วย
ไปสิบไม่ใช่พี่
ฮะ
พี่อยู่โคตรทรมานโอ้โหเลือดขาดจมูก
ห้องหมายเลขห้าเอ้ยนี่ห้องหมายเลขสิบสาม มีกลิ่นทะแมงทะแมงออกมา กลิ่นเหมือน
พี่ฟ็อก
ศพ
ผมว่าไอ้คนหายไปอ่ะพี่มันเป็นยักษ์แน่ๆเลยพี่มือโคตรใหญ่อยู่ว่ะ
เปิดไหมเราจะเปิดไหม อ้าวเปิดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ห้องหมายเลขสิบเอ็ด อุ้ย เอ็ดเปิดได้ด้วย ฮัลโหล อย่างกับห้องเก็บของ
ห้องจะเป็นห้องเก็บของห้องน้ำเหรอ
เฮ้ย มีไฟเปิดไฟก่อน โอเค บางอย่างเปิด
มีบางอย่างเปิด
มีบางอย่างเปิด
ห้องสิบสามพี่ห้องสิบสามเปิดปะ
ลองดูดิ
พี่เข้าผมดิ ไม่ใช่ห้องอื่นห้องอื่นห้องอื่น
ไม่ใช่ อื่นอันนี้ห้องสิบสี่
อ่าใช่ด้วย
ฮัลโหล ไม่มีอะไร
ไป เสียงมึงหาบอืม
เฮ้ย
รักละสามพัน
<laughs> สิบสอง สิบสองไม่ได้ตกใจตกใจไอเสียงบ้านี่แหละ
เป็นไง
อะไรวะ
สิบสี่อะสิบสี่เหมือนเดิมนะหรือว่าเป็นห้องสิบพี่ห้องสิบเปิดปะ
เออห้องสิบ ห้องสิบ อุ้ยเปิดแล้ว
เปิดจริงด้วย ใครมาทำเก้าอี้ลงแถวนี้พวกจัดเรียนไม่เป็นยังไง
เข้าไปไหม น้องน้องน้องเข้าไปไหม มันมีตู้อะไรอยู่ข้างใน
พี่ฟอกทีวีมันซ่าซ่าพี่แปลกๆกว่าพี่เบทีวีดิ ทีวีทีวี
ไม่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 มีมีไฟตรงนี้เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
ล้างสามพัน
ทีวีซ่า
ก็ไม่ปิดที
ทีวีใส่โซดา
ยาวเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรทีวีไม่แค่ใส่โซดาเฮ้ยมีตลับเกมตลับเกม
ไหนตลับเกมตลับเกม
นี่ไงตลับเกม
ตลับเกม
มาริโอเหรอ
โอ้
อะไรสักอย่างหนึ่ง
ไหน
นั่นน่ะ มองไม่เห็นหรอ
หน้าตามหน้าตามโซนิกเลยพี่เออ
นี่มันเครื่องเกมไอ้นี่เปล่าวะ จำชื่อมันไม่ได้ไอ้
เกม
เกมแบบเก่ามากเลย เดี๋ยวนะ อย่างงั้นห้องสิบสาม
เอ๊ะ
น่า น่าจะยังไม่เปิดไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ ห้อง
เป็นข้างบนไหม
ไม่รู้
ยังเหลือข้างบนนี่ไง
ขึ้นไป
ฮัลโหล
เจอตาแดงๆไหมพี่เจอแดงๆไหม
ไม่มี แล้วมันก็ อุ้ย
พี่เหมือนใครคนหนึ่งเจอผีปุ๊บก็ต้องดูซาสึเกะอ่ะ ว่าแล้ว
ห้อง ห้องยี่สิบเอ็ด
เออ ห้องยี่สิบเอ็ดเปิดไหมพี่
มีเสียงคนเดินด้วย เฮ้ย
ผมก็เดี๋ยวเดิน
เปิดไม่ได้
ข้างบน
ขึ้นไม่ได้
ใช่ไหม คือไม่ได้ก็ลงข้างล่างสิ เอ๊ะอย่างเปิดห้องห้องห้องอื่นไหมพี่เป็นห้องอื่นแหละ
มีมีห้องไหนอีกอะ
ลองไปหาดูพี่ นี่ห้องไหนยังไม่เปิดเปิดไม่ได้บ้างพี่
ไม่ใช่ เมื่อกี้มีห้องสิบสามมาที่ยังเปิดไม่ได้ อย่างงั้นก็ต้องมีห้องข้างใน
ไม่ยกตกใจเสียงมึงก่อน
ห้องสิบสองนี่ไง
เปิดดิพี่เปิดได้ไหมเปิดได้ละ
เฮ้ยสิบสองได้แล้ว
โอ้พี่โคตรมืดเลยว่ะ
ปึ๊บ เล็งก่อนส่องก่อน <laughs> เฮ้ยชิด ไปไหม ชิด เฮ้ยชิด
ผมฟีฟ็อกผมขับเสียงพี่ตกใจมากเลยว่ะ
เออเออเออเอาเพียวไปเอาเพียวไป
แม่ง
แล้วมาแอบอะไรอยู่ตรงมุมตรงนี้เนี่ย เฮ้ยรถเข็นมันถลายไถไถ ฮัลโหล
ตายไหม
อุ้ย รอยเลือดอะไรมันจะเยอะอะไรขนาดนี้
มีอะไรเปิดได้ไหมพี่
ไม่มีอะไรอ้าว
เอ๊ะฟอไอตรงนี้มีอะไรไหม
อ้าว อ้าวประตูเปิด ประตูลับเปิดเฉย
อะไรอะ
อันนี้มีอะไรเตียง
ประตู
เตียงเยอะมาก
แกคนไข้พี่
อาจจะเป็นเด็ก อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่มันลึก ลึกมากเลย
ลึกจังมันลึกจริงพี่โอ้ตายตายตาย
โอ้ย
พี่เอาผมเล่นทำไมเนี่ย
โอ้ย
ผมระแวงหมดแล้วพี่
เดี๋ยว นี่มันอะไรท่อน้ำ
เขานับเสียพี่ ลงไปไหม
ไม่รู้ คงต้องลงแหละมันปีทางเดียวอุ้ยเด้งเด้งเด้งอุ้ยเด้ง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 
ลงได้ไหม อุ้ยอุ้ย พี่เข้าสมจริงมากเลย
โอ้
โอ้พี่ตาแดงๆอีกแล้วอ่ะ
ไปไปไปนำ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 หน่อยนำหน่อยมองไม่เห็นนำนำ
โอ้พี่อะไรวะ
มันสวิตช์ไฟอ๋อมันสวิตช์ไฟ
สวิตช์ไฟ ไปหลามตา เออดิ
activate เปิดเปิดเนาะแล้วทำไมเปิดแค่อันเดียว เปิดหมดเลยได้ปะ
เรื่องเดียวป่ะ ไม่ได้
เปิดแค่อันเดียวเหรอ มันบอกว่าเปิด generator กดใหม่โอเค
ห้าสิบสาม ฟ็อกมันแปลกๆว่ะพี่มันให้มาเปิดตรงนี้ว่ามี jumpscare แถวนี้ไหม ใครมาเป่าหูแถวนี้เดี๋ยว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 เย็น
โหลมันคงไม่ดึงเท้าพี่ไปนะ ไปแล้ว ฮึดเชียว โอเค
โอ้ ผม ขึ้นไปเจอของแปลกๆเนี่ย
เฮ้ยเสียงใครวิ่งเสียงใครวิ่งเสียงใครวิ่ง เออ เออเออ แล้วทำไมที่พี่ทำไมพี่ตกลงไปข้างล่างอะ เมื่อกี้เจอเมื่อกี้เจออะไรอะ
ไม่เจอพี่ไม่เจอมันแปลกๆมาก
เอาแล้วพี่ตกพี่ตกลงไปข้างล่างเนี่ยนะ
เออ
รอ
เออ
อะไรวะ เฮ้ย ฮัลโหล
ผมจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้
ไป น้องดีมขึ้นไป น้องดีมไป พี่เจอหัวใจวายตายแล้ว
สงสารพี่ฟอกอะ
ไป <laughs> ไป
เฮ้ยอะไรเฮ้ยมีปัญหาหรือเปล่าเราอะ
ไหนเจอใครเหรอ ไม่มีเลย
เจอรอยเลือด
โอเค
เฮ้ยมันจะผมจะผูกคอใจ ไปห้องสิบสามช่องสิบสามที่เปิดแน่นอน มีห้องเดียวล่ะ
ยังว่ะ
อีเวนอ๋อพี่ตกใจ เฮ้ยพี่ห้องเขาห้องข้างบนป่ะพี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะยี่สิบเอ็ด
ห้องบนเหรอ ยี่สิบเอ็ดเหรอไปไปไป
พี่เมื่อกี้ใครเดินมาวะ
อ่ะไม่รู้แต่พี่กิ้งตกลงไปเลย
ใครเดิน
<laughs> พี่ตกตกบันได ตาลือตกบันได
พี่ฟอกพี่ฟอกเมื่อกี้ผมตกใจพี่ฟอก หก
เออ
อืมรับดีรับดี
เฮ้ยห้องสว่างอยู่ห้องสว่างอยู่
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย
น้องประวัติกันมากันเนี่ย
เฮ้ยอ้าวอ้าว
พี่หมอ
อ้าวมันปิดประตู ปิดประตู ประตูมันล็อก ยิบหายแล้ว มีตุ๊กตาบนเตียงด้วย
ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วเขาสอบไม่น่าไว้ใจ มันจะพูดเลยไม่ทัน
โอ้รูปภาพเยอะมากเลย
ห้องเด็กห้องเด็กพี่ห้องเด็ก
เด็ก มีรูป Roblox ด้วย
ไหน
นี่ไง
ไม่เห็นเลย อ๋อเห็นแล้ว
นี่ไง
วัดวัดทำไมเด็กวัดสวยจังเลยพี่นี่
แล้วแล้วแล้วอ๋อมันอ้อมเตียงตรงนี้ได้อ่าฮะ
เหรอไหนไหนไหน
ดูรูป Roblox ให้มันชัดๆหน่อย
โอ้พี่มัน
จอห์น
พี่หมีพี่พี่หมีมันแปลกๆกว่าพี่
ไปหยิบมันไปหยิบมันขึ้นมาเนี่ยไปหยิบมันขึ้นมา หยิบมันขึ้นมา
ใครพูดอะไรอ่ะใครพูดอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรนี่หมี
อะไรผ่านมาผมนี่
หมีไม่มีอะไรไม่แค่
โอเคผมกลัวหมีเฉย
แต่หมีมันเยอะมาก
ผมบอกแล้วเป็นห้องเด็กพี่
ฮึบ ฮึบมีใครแอบหลังเสาฮึบ ไม่มี ไปได้
เอาผมเราจะไปเก็บสกีตรงบ้านอ่ะ
ฮัลโหล
มันมีทางไปขึ้นท่ออะพี่
ฮัลโหล it's me โอ้ยมืดจัด มืดจัด ไปเลยไปเลยน้องน้องดีมขึ้นไปเลยลุยลุย ลุย
เฮ้ยเออพี่ผมตัวอ้วนอ่ะ
ลุย ไปเลยอ้าว
โอ้พี่มาติดหัวผม
อ้าวนี่ไง
ติด
อ้าว
เมื่อกี้มันติดหัวพี่มันติด ขึ้นมา
ไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเค
งำแพงเลยพี่ผมเป็นคนดวงซวยพี่ตำพาผิดนะ
ไม่ ไม่ไม่
ผมผมเพิ่งมาถึงด่านนี้ได้ไงไม่รู้อะ
เฮ้ยชิ เฮ้ย
ท่อท่อท่อ เปิดมาเปิดไฟเปิดมาไปสีซ่าพี่ใสๆเนี่ยนั่นใสๆเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล ไฟฉายติดหน่อยสิหนู ฮัลโหล เดี๋ยว
เฮ้ย
ฮัลโหล แล้วพี่เดินไปทางไหนเนี่ยมองไม่เห็น
พี่ฟอกมามาของผม มาของผม
อะ
มานี่มานี่แล้วไปทางนู้นไปทางนู้น
ทางนู้นนู้นไหน หันหลังใช่ไหม
นี่นี่นี่ ตรงนี้ที่ผมเดินอยู่น่ะตรงนี้
อ่าฮะ
โอ้พี่มองไม่เห็นมันโคตรมืดเลยพี่ตรงตรงไปตรงไป
นี่มองไม่เห็น อ่ะ โอ้ย เอ้ย เอ่อ
พี่ผมขอโทษ
เอ่อ
ผมขอโทษ
ไม่น้องดีม พี่มาที่ไหน เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีตาขาวตัวนึงมันมีตาขาวเอ้ยมีมันมีตาขาว แล้วแล้วแล้วยังไงอะ มันมองเราอยู่
ตา ตาขาว กด
ตาขาว
กดแล้วมันจุ๊บจุ๊บไม่เออจุ๊บไม่ โอ้พี่ไอตัวตรงกลางตัวจริงพี่ไอตัวตรงกลางเป็นตัวที่มันหลอกเราอะพี่ ผมว่าผมตายว่ะ
เฮ้ย โอ้ Jesus Christ อ๋อมันคือ
โอ้ ทวี
ไอ้ตุ่ม
ไฟ ทวีไฟ
ตุ่มไฟ
ผมเกลียดตุ่มไฟอ่ะพี่
ตุ่มไฟ
มันเปิดได้ด้วยเว้ย
เออ เออ
มันพาเราไปไหนไหม
ไป ไปเลยไปเลย
ไปที่ไหนอะพี่
นี่เหนื่อยมากพี่พี่พี่เหงื่อชุ่มมือแล้วเนี่ย เออนี่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวจะ พี่ฟ็อกพี่ฟ็อกผมจะจะวายแล้วอันนี้มันห้องอะไรอะพี่ห้องใหญ่จังเลยอะ
เอาเดี๋ยวเช็คห้องข้างหน้าก่อนแล้วกัน
ห้องโถง
ห้องข้างหน้าล็อก
บัก ห้องใหญ่ห้องโถงใหญ่
ไปเลยลุย
อะไรอะพี่อะไรอะ
เอ่อลิฟต์ห้ามใช้งาน
ทีวีเหรอ โอเค นี่มันเหมือนจุดเกิดเลยว่ะ มันเหมือนจุดเริ่มต้นอะ
เออ เออ ใช่ แต่มันลิฟต์ใช้งานไม่ได้
เต็มมามาไหม
หรือว่าเราเข้ามาในรูนี้ได้ปะ
พี่มันเข้ารูได้ปะ
มันเข้ารูได้แหละ
ลองขอเป็น
อุ้ยแต่เสียงมัน โดดแล้วนะ
พี่จะฆ่าตัวตายเหรออย่าพึ่งนะพี่ ผมจะอำนาจใจใจพี่ผมตดลงไปเลย
อ้าว
อ้าวเวน
มีอะไรไหม ฮัลโหล
พี่ป๊อกช่วยผมด้วย
เอ้ยอ้าว
ผมติด
อ้าว มันอยู่ด้วยกันซะแล้ว
อ่า ผม
เฮ้ย
ผมคนทุบประตูนี่เอง
อ้าวโอเค
อ้าวเวนอ้าว ตัวผมหนักเกินไปเหรอ
นี่ไงพี่เดินขึ้นไปเลยเอ้า เฮ้ย ที่เดิม
ไตไตไต ฮะ
หรือเปล่า
พี่มันพี่ลืมเหรอว่ามีหลายชั้นน่ะพี่ขึ้นมาหลายชั้นมากเลยนะ
เฮ้ยนี่มันรูปอะไรนี่
เออทหาร
เฮ้ย ฮัลโหล
ใครอ่ะ
เป็นลิฟต์ครึ่งตัวลิฟต์ค้าง
รีบพัง รีบพังไม่ใช่เหรอเราอ่ะ
นี่รูปอะไรนี่ Asylum
อ่าน
ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหนึ่งสาม โอ้นี่มันร้านขายของเดี๋ยว
เดี๋ยวเด็ด
นี่มันช็อปขายของ ต้นเกม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันมันเป็นต้นเกมมันไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะพี่ขอเช็คประตูบานนี้
เดี๋ยวพี่มา มา พี่ฟอกจบ
เปิดได้ด้วย มีบานอื่นมีมีบานอื่นอีกไหม
เฮ้ยพี่ฟอกจำที่ผมถ่ายรูปนั้นได้ปะที่ผมแคปรูปไปอ่ะ
ไง อ่ะฮะ
มันมีคนอยู่ข้างๆตรงลิฟต์ตรงข้างๆนั้นน่ะใช่ไหมปะ
ประตูนี้เหรอ
ไม่ไอตรงประตูที่เราลงมาเมื่อกี้ไอลิฟต์ที่เราลงมาเมื่อกี้
อ๋อ อ่ะฮะฮะ เราจำได้โอ้อ๋อนี่นี่มันร้านขายของ
เอ้ามันไปเห็นไปเลยอ่ะ
เอ้าอยู่ ประตูนี้เปิดไม่ได้ โอเคคงมีทางเดียวทางออกข้างหน้าเปิด
ใช่ชอบ
ข้างหน้าออกได้ปะ
ลองไปดู
ฮัลโหล
ไม่ได้เลยพี่ว่างเปล่า อะไรอ่ะ
มันปิด ประตู มีใครโบกปูนไว้ตรงนี้นี่
พี่ฟอกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ เอ้า
ประตูข้างๆก็เปิดดูได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
งั้นอีกฟากหนึ่ง
นู้นอ่ะ
อีกฟากหนึ่งก็ไม่ได้ โอเคเหลือบานเดียวแล้วแหละ
อืม พี่ฟอกมันจุดเริ่มต้นเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ ขอเช็คแป๊บ
ฮัลโหล
สองที่สองสอง ฮัลโหล
มันมืดอะพี่มันเป็นทางลงบันไดอะ
ไปแล้ว
ใช่ไหม
เฮ้ย มีคนวิ่งมาชนพี่อีกแล้ว มันมีคนมาชนพี่อ้าว อ้าว
ผมขอโทษกับผมวิ่งเอง
นึกว่ามีคนมาชนพี่อีกแล้ว
ที่จริงผมไม่ได้วิ่งหรอกผมอยู่เฉยๆแหละพี่มันเหมือนกับดักเลยอะ
แต่มันไม่เป็นอะไรอ่ะ มีประตูด้วย
อ๋อพี่ผมรู้แล้วไอ้คนวิ่งมันมาดักพี่ที่เบิร์นไปนั่นแหละ
<laughs>
นี่พี่พี่ตกใจเล่นผมบอกแล้วเกมมันน่ากลัว
เอ้ย โอ้ยเริ่มปวดฉี่เอาเสียงข้างนอกแล้วเหรอเฮ้ยเอาเรามาข้างนอกแล้ว
พี่มันไม่ปลอดภัย
เฮ้ยอย่างน้อยก็น่าจะดีกว่าข้างในป่ะ
มันมืดแปลกๆพี่
ดูข้างหน้าสิโอ้
แล้วเราออกแล้วแล้วเราออกมาข้างนอกทำไม
เราเราเราหาทางออกไงเราไม่อยากอยู่แล้ว
ไม่มา
ตามมาติดๆนะ ที่ไม่อยากอยู่คนเดียว
พี่อยู่ข้างหลังดิ
ฮะ
ข้างหลังดิ โอ้พี่โคตรใหญ่อะ
เออ
เราเข้าไปที่ไหนบ้างเนี่ย
โอ้ทำสวยเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่เราต้องเดินไปไหนอะเอ้าโอเคน้องดีมนึกว่าน้องดีมหาย
ผมอยู่ข้างหลังพี่ตลอดผมไม่หนีพี่หรอก ผมตามพี่หลังพี่ตลอด
ที่ไหน อ้าวเป็น cutscene
เอาจบแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว แล้ว
จบแล้วเหรอ
แล้ว กูไปย้อนส่งเกมหมด
อ้าว
เอ้า
อ้าว จบแล้ว
เอ้า เอ้าใช่เหรอ
ใช่ไหม
จบเหรอ
เหรอ
อ่าพี่ผมรู้เลยมันเกิดอะไรขึ้น
อ้าว นี่ไงมีกระดูกใช่ไหม
มีอะไร
ไอ้สามตาอ้าวสามตายกหัวให้ด้วย ไอ้ใครคือไอ้สามตา
ตายแน่พี่
ไม่นะ
ตายตายแน่
เฮ้ย
ผมรู้เลยจะเกิดอะไรขึ้น
อย่ามาปิดไฟแบบนี้ มันจะบูมขึ้นมาหน้ากล้อง
ผมรู้เลยจะเกิดอะไรขึ้น
หรือเปล่า
ผมไม่รู้ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรก
เออแล้ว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 ยังไงขยับไม่ได้ด้วย
อยู่ไม่ได้
อ้าว
จบยัง
ยัง ขยับไม่ได้
ยัง พี่ตายแน่
มันวิ่งมาแล้วเอา โปรดติดตามตอนต่อไป ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ดูกันจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ